ร่วมร่วมด้วยช่วยกัน
ยอง
สวัสดีค่ะ
คุณน่ะ
สวัสดีช่องพ่อด้วย
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
ต้องค้ากินแล้วบอกอย่าค้างใหญ่นั่นน่ะ
ใช่
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าเขาต้อง
ต่ำ <laughs>
จบ
อ๋อเอาบังไฟไปทะเลก็พอแหลมมืออื่น ไป
โอ้ยหน้ามันคือเยอะแท้เนาะ
มีการว่างเดิมพันพร้อมโลกว่างเดิมพันพร้อมมาเลย
ปากปากกับพ่อปาก ไปใส่ รถเขาอยู่ทางนี้เดี๋ยวแม่ติ๋มกับสุปยามมันนี่บ่
เอ้าถุงผ้าไปนี่
ของเพิ่นของของมะนาวบ่หรือของผู้ใดหรือจังไดคือลายๆ
งูอ่ะ
ไป
ว่าเนี่ยว่ามันจะบ่อันนี้
ไปย่างไปถามแม่ติ๋มอยู่สินะ
นี่ไม่เต้นแล้วไหม
ไป แล้วก็เต้นแล้วแล้วก็สิย่างออกมาเดินดิเด้มามาหาอยู่เดินต้นมันขวางทางอ้ายจังได
ไอ้ไปตามให้แท้เรื่องอื่น ไปตามกูด้วย
พี่หอม พี่หอม บ๊ายบาย
คนอะไรชื่อหอม
เพราะว่าตัวหอม
วันนี้ไหมคะ
เพราะว่าตัวหอมมาก
มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวจัดการเด้อค่ะ
มันหอมมันหอมหอมตรงไหนหอมท้องหอมหยัง
ลืมหอดมือ มื้อนี้บ่เนาะ สาม
กี่วันจ่ายครั้งหนึ่ง
ค่ะ อ่าเจ็ดวันค่ะอาทิตย์หนึ่ง
พันสี่พันพันสี่เนาะ
แมนค่ะแต่หนูให้พิเศษพี่เขาอยู่สงสารพี่เขาเก็บของเยอะ ของหลายอีหลี
สุดมาไม่เรื่อย
อืมมาเรื่อยๆเลี้ยตนเลี้ยตนเย่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้แบบ
จะได้จะได้เก็บภาษีได้สุดมาหลายบ่แบบรถบัสจะได้เก็บภาษีบ่
ตอนนี้แกเป็นลมแล้วค่ะ
<laughs> กาแฟมือละป๋องตี
บอแต่ว่าตอนนี้แบบ
หลีกทางแม่แล้วไหมอีหลามันขวางทางแม่แล้วบ่
แต่ว่าตอนนี้ใกล้เป็นลมแล้ว
เป็นล้มแล้วบ่
อยากนอน
มาแม่เครียด
เบิ่งมันเป็นมันเป็น อีฟูมันไปเอิญ
เคยเต้นแม่ติ๋มเลยฮะ
นั่นที่แดงๆนะ
อ๋อ อีฟุกนี่ไปก่อกวนอันหลีกทางมันใหญ่นี่เนาะ
แม่สวัสดีค่ะ เออเออเออ
อืม โอ้ยอยากยืนหลับให้เบิ่งได้ป่ะ
นี่โอ้แพนปัตยานี่
<laughs>
ถามไม่ติ๋ม
พี่กอล์ฟ ไหวไหมนั่น
ครับ
ไหวไหมคะ
ไหวสิ
ไปอาบน้ำ
ระดับนี้แล้วเนาะ
เซ็กซี่ปะคะ
พี่ไปอาบน้ำแล้ว
นี่ไงห้องน้ำ
ไปอาบแต่คะในนี่บอกห้องน้ำนี่บอก
แม่ค่ะ
หรือ โอ้ ถ้าบ่อาบกับบ่อนสำบายตัวเนาะ
อืม
ก็คนสวย
ติดลงไป
เอาหยัง ก็ไปสิลากระบาลดิบุญบังไฟ
เอา
เมื่อใด
ลาไม่ได้
ตาได้
เมื่อใดคะเมื่อใด
ยี่สิบห้าบ้านกอบยุโกสุม
โอ้แล้วยี่สิบห้าอ้ายอ้ายบ่บ่ถือกันบ่ถือกัน
พอมันมันอยู่ในโซนสารคามพอดี
อ๋อ
เพราะว่าอันน้องน้องที่ว่าเป็นกระเทยนำกันเขาเจ้าอันนี้ อันถ้าเขามาหาตะวันว่างบ่
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดอ้ายแล้วอยู่อยู่
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
แม่นนั่น
แต่ว่าถ้าพี่แบงค์ไม่อยู่
แต่ว่าก็เลยว่า
พี่แบงค์ไม่อยู่สี่
เออทำ
พี่แบงค์พี่แบงค์มาอยู่อ่ะ
วัน
พี่ก๊อฟจะมาซอยหนูแต่งหน้า
ก็เลยว่า เออเอา
มันนางด้วยลูกไปค่ะไป
บ่ว่างก็สิว่างล่ะบ่ว่างก็สิลาไปซอยไปซอยบ้านเจ้าของ
จ้า อืมค่ะสี่วันพี่แบงค์ไม่อยู่ก็คือตอบพี่ตอบ
เจ้าของก็แต่งหน้าเป็นแล้ว
เป็นแล้วแต่หนูแบบว่าใช้ชุด
เฮ็ดผมมาเป็น
เจ้าของแต่งหน้าเป็นแล้วคิดแต่งหน้าเก่งแล้ว สวยแล้ว
<laughs> ขี้ตาย
สวย อันนี้ก็คือมีสำหรับลูกกอล์ฟนะ
จ้า
ถ้าเป็นคู่เขาเจ้าก็สิว่ามีศักยภาพที่ว่าพัฒนาขึ้น
อ่าก็ประกอบ
จากมือแรกที่เจ้าของเคยสั่นเจ้าของเคยจับไมค์ซุมือซุมือเจ้าของก็สิชินกับไมค์
อืม อ่า
พัฒนาไปเรื่อยๆ
อ่ะ
ทีละเก้าใช่ไหมลูก
ได้ยินบ่ละใหญ่แล้วบอก
สิ่งที่ดีที่สุดคือสิ่งที่เราทำ
น่ะ
อย่ากลัว
อ่า
อย่าตื่นเต้นกับสิ่งที่เราสิปฏิบัติ
อืม
สิ่งที่เธอทำในทุกวันนี้ก็บอกเลยว่าสำหรับพี่เด้อฉันชอบ เหมือนเหมือนวันนี้เนาะอิหยังก่อนที่ว่าไปมิกเสียงมือเนี่ย
พบรักที่หัวลำ
เออ พบรักหัวลำโพงวันแรกใช่ไหม
เป็นไง วันแรก
ฉันชอบมากเลยบ่ได้ยองเด้
ขอบคุณค่ะใหญ่แม่
อันนี้ก็บ่ได้ยองเด้
ค่ะเอาเอาตามความเป็นจริงเลยค่ะอัน
ตามความเป็นจริง
ฟรีกะติมาเลยค่ะ
ก็ให้เต็มเด้เพราะว่าวันแรกของเรา
อืม
คนเท่านี่มันสิแม่ว่าผิดพลาดแน่สะดุดแน่บ่มีความมั่นใจในตัวเจ้าของแน่แต่ว่าสำหรับมื้อเนี่ยในในในตัวของน้อง วันแรก วันแรกเนาะที่ว่าน้องน้องลองมามื้อนี้วันแรก
อ่า
สิ่งที่นางได้มาก็คือมืออาชีพมันเป็นมืออาชีพเลย
ภูมิใจบ่ลูก
เป็นถามมาภูมิใจบ่อยากภูมิใจเดะแต่ว่าอยากอยากให้เอามาเตยอยากให้
เออ
อืม
เอามาเตยก็อยากให้น้องเอาเพลงเนี่ยมาเตย
แล้วถ้าเมื่อใดแบบ เอาพบพบรักที่หัวลำโพงของแม่ติ๋มที่เคยเตยมาเตย วันนั้นหมามีจะมีมาลัยให้หนึ่งพันบาท
เฮ้ยเห็นบ่ก็อยากให้เอามาเตย
จากมามีกุสุมา
อยากให้มาเตยแต่บ่ดี
ค่ะ
อยากให้อันแม่ติ๋มกุสุมาเตยเพลงไหนนะพี่
เป็นไง
อยากได้ยินเพลงเนี่ยหูน้องตัน
ว้าย
เนี่ย
เอาอีหยังแง่ค่ะ
โอ้น้องตัน
น้องตัน
เออ
น้องตันตันตันตัวพี่
ตันตันตันเด้อพี่ อีหยังว่าติคืออยากได้
เออ
จริตได้ เพราะว่าแม่ติ๋มมาในทางแบบนี้ แม่ติ๋มบ่ได้มาทางแบบหวานบ่ได้มาทางแบบสวยแม่ติ๋มไม่ได้มาทางแบบว่าเซ็กซี่
อ่า
บ่เอาตีเพลงนั่น
ขายสวย ขายสวยขายความเซ็กซี่
เพลงนั่นแหม ตีนกานั้นมาจากใจมันตีนไดโนเสาร์
ดีไดโนเสา ร์เท้าเท้าเออ
เฒ่า เฒ่าจะแม่นอยากอายเจ้าขอ
อืมบ่
ง พิมพ์นั่งเขาว่าดีคอยนี้ก็เอามาลอง
เออบ่
อ่า
แต
ย้อน่ว่าบ่อยากเฒ่า
เนี่ย หัวลำโพง อยากให้น้องเป็นคนเตยเพราะว่า ได้น้ำเสียงได้ก็คือได้เบิดเลย แต่ว่าอย่าแม่ติ๋มจะบ่บ่แม่ติ๋มเนาะบ่พื้นเนาะ
อืม
บ่ได้มาในแบบว่าหวานเซ็ก
อย่าไปจอบฟังไหมล่ะค่ะเพิ่นเว้าพื้น
บ่ได้มาหวานสวยเนาะแม่ติ๋มจะแบบว่าเซ็กซี
เซ็กซี่
่
รู้ล่ะ
อืม
แม่ติ๋มจะมาในแบบว่าเซ็กซี่แบบว่า ฉันขายความเซ็กซี่แต่ว่าสำหรับอันฮักแพงแล้วก็คือ
เออ
จะมาในโซนหวาน
อือหือ
ลูกสาวสิมาในโซนหวาน อยากให้ลูกสาวเต้ยเพลงหวานหวาน
แต่ว่าสวนกับนิสัย
สวย
บ่แม่น
ถามว่าสวยไหมสวย เต้ยเพลงหวานไหมหวาน แต่ว่า อยากอยากเห็นแบบว่า หวานกว่านี้อีกนิดนึง
หวานกว่านี้
น้ำตาลจักโลค่ะ
ถามว่าฮักแพงเป็นคนแบบไหน เป็นคนกล้าแสดงออกฟ้อนสวยฟ้อนหวาน
ตลกของโลกโกเกะ
กระเทยในวงบางเทียก็ยังแพ้เด้ เพราะว่ากระเทยอะไรวะติแม่มันบอกกระเทยมันมีบุคลิกแบบว่ามันเกินผู้หญิง
อืม
มือสิอ่อนกว่าผู้หญิง แต่ว่าบัดนี้พอฮักแพงเข้ามาปึ๊บแม่นบ่มือฮักแพงงามกว่ากระเทยบัดนี้
อืม
ฟ้อนหวานกว่ากระเทย อยากให้กระเทยมาเบิ่งว่า เออต้องฟ้อนหวานส่ำใดจั่งสิสู้ฮักแพงได้
ต้องแข่งกันแล้วมันต้อง
ฉากแรกนะ
เออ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 
อะไรนะลำเพลินเจริญใจ
เออ
ตามเพลินเจริญใจ
เปิดผ้ากางเห็นไฟแจ้งสว่างตา
ไปแจ้งสวัสตามือนี่สาวน้อยสิพา
มื้อนี้สาวน้อยสิพา ลำเพลินเจริญใจ
ลำเพลินเจริญใจ อันนี้มีพร้อม
เออ
ลำเพลินมาแบบว่า น้องมาพร้อมแบบความเต็ม มั่นใจ น้องเฮ็ดให้ทุกคนมั่นใจ ทุกคนก็มั่นใจในตัวน้อง แต่สำหรับกอบเนาะถามว่าประทับใจบ่ประทับใจ น้องสื่อสารได้ถึงความเป็นลำเพลินมาก แสดงออกได้เฮ็ดอิหยังได้ งดดราม่านะคะพักงดดราม่าแสดงออกได้ฟ้อนลำเพลินได้ฟ้อนหวานฟ้อนสวยชอบ
โอเคค่ะ
อันนี้คือคือกอบชอบเลยแบบว่า คนที่ฟ้อนได้ เพราะว่าส่วนมากกอบกอบสิมักมักไปด้านนี้อยู่แล้ว ก็สิมาด้านฟ้อนด้านการรำ ก๊อฟเคยไปกับหม่อมศรีรัตน์นะ ไปเขาฝอกับหม่อมศรีรัตน์ตะกี้
พี่กอบเรียนน่าจะศิลป์บอกค่ะ
อืม
ไม่ได้เรียนนาฏศิลป์
ให้แม่แบกซอยบ่
พยายามเบียนเบียน
แต่ว่า
เบียน
กอบเคยไปไปกับ คุณแม่ที่ว่าเคยสอนพี่ฝ่ายนฤมลพี่ฝ่ายเฮานี่ พี่ฝ้ายก็คือพี่ฝ้ายเคยเรียนอยู่มข แล้ววันนี้ตะกี้กอบเรียนอยู่แล้ววันนี้ มีคุณแม่วันดีพลทองสถิต คุณแม่วันดีพลทองสถิตนี่ เคยไปสอนกอบดิไปสอนล่ำไปสอนอย่างต่างๆนานา
อืม
ก็เลยไปบัดนี้ก็เลยเลยมาหูจักกันกับพี่ฝ่าย ก็เลยถามว่าพี่ฝ่ายรู้จักแม่วันดีบอพี่ฝ่ายเลยว่า แม่วันดีนี่คือครูสอนของมข
อืม
นี่เห็นปะครูสอนของมขแล้วทีเนี้ย แม่วันดีพลทองสถิตเคยพาลูกกอบไปเข้าเฝ้า
ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะฝากช่อง
หม่อมศรีรัตน์แต่ก่อน
น้อง ฮักแพงลำเพลิน Official แหน่เด้อจ้า
ไปกล่อมลูกให้หม่อมศรีรัตน์ฟัง
สวัสดีค่ะ
ไปล่ำให้หม่อมศรีรัตน์ฟัง
โอเค